สวัสดีครับพี่น้องทุกคนที่รักและคิดถึงโดนๆมาเห็ดกับเข่ากับนามซูพีซูนองกินเนาะมือนี้มือนี้เป็นมือโอกาสดีครับมือนี้สิตําแก้วให้เมืองพี่น้องตําแก้วไว้กินกับหนึ่งปลาไว้กินกับเออไว้กินกับขอาเจ้าข้าเหนียวเอ้ากกินได้ครับผมมือนี้ฝนตกครับ ก็ได้บ่ได้ดังเตาถ่านก็ได้มา,าขางไฟเอาขางกระทะเอาเนาะถ้า,าดังเตาถ่านก็เอาไปเอาไปย่างนะแต่ว่าอันนี้เท่ากับเฮ็ดแบบขางกระทะเอากับไม้คือกันครับผมเนาะเขาเอื่นว่าขัวบ้านเท่าเอินว่าขัวเนาะพี่น้องเนะาะขัวพริกหยวกครับผมขัวพริกหยวกแล้วเนาะ แล้วแพว่ากระสิมากาขัวหอมขัวกระเทียมปอกดีๆนาอพี่นอ้องอันนี้ก็ปอกเปียกออกคือกันเด้อนะอ่ะเดี๋ยวให้แพว่้าขัวแป๊บนึงครับวิธีการตําเจ้วกินกับหนึ่งปลาตํา,ตาเจ้วพริกนุม่นมนะตำเจ้วปลาแดกจันละแฟนบอแพ้่สิบัวไทยเห็นหนาค้นเห็ดดอกมือนี่ คนเห็ดบท่านอาบน้ำครับผมเห็ดกับเขากรับน้ำเลี้ยวเพิ่นกับจังซีอาบน้ำอาบทาปปอนเขาปอนน้ำลูกเห็ดงานบา้านงานน,านั่นแต่เศรา้าแต่เสี้ยวหุ่นลาพี่น้องวมืนอี้ก็เลยมีโอกาสบบเดไปเห็ดงานครับผมงานเมื่อแล้วฮะทำไมประเทศไเห็นงานงานแล้วเล้วครับผมอ่ะก็มีเวลามาทายคลิปให้พี่ให้น้องเมืองเนาะ ัวนี้กะเมี่ยตะใส่ค้นดินค้นนั่นปรับพื้นที่บ้านเฮ็ดเองครับผมนี่เข้ากับมะัวหัวพอมันหอมหอมทรงกินหอมเลยที่นองผลมันตกตัวหนก็นเลยบบได้ดังไฟ ขัวเอาก็ได้ส่วนพริกเอออันนี้ก็เป็นพริกกินดาครับผมพริกกินดาแพ่ว้ากะขัวมาเลี่ยครับผมกะเดี๋ยวล่อส่วนผสม,มที่แพร่ว่าสิขัวปอกปอกออกทัความสะอาดก่อนเพราะว่ามันมีเออมันมันมีสองสันไหมพี่น้องปอกออกเอาครับผมอ่ะ ครับเลี้ยวทานี่ก่อนทานหอมกระเทียมพริกนุ่มก่อนหลังจากคลิปที่แล้วเพิ่นเห็ดไก่นึ่งสมุนไพรนะครับนี่ตะหนไทยประจบดอกไายแต่วิธีการต่าเครื่องตาำยังว่าใส่ยังเนี่ยพี่น้องนอ้อ บัหนี้มะมึงตอนมันสุกบนหูหูี่นี่สีกินกับน้ำพริกบนี้พี่น้องใส่บักบักฟักบัว<า>บักน้ำครับผมเพ็่นใส่บักน้ำอ่อนๆหนึ่งเสียบเสียบสีกินบ้าปัดอีทัสีกินกับตำกจวนี่ก็ออยังเสียบเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องว่าบัวพี่น้องบว่าแต่หน่อยกระชิบ่บ้าเองนี่ละโอ้ยโอ้ยมันดากมันดาก โอเคขิ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนไปกินเขาน้ำกันอาบน้ำอาบทานี่ขวให้มันดำดำจังสีเลยเจ้พี่น้องมันยังปอกออกนี่เขาจังปอกเรียกเอางามนี่ดูว่าข้างนอกมันดำซื่อให้ข้างในมันสุกข้างนอก ภาพรักอาจจะไม่สวยแต่เนื้อในมันขาวสะอาดปูดพองยองใหญ่ก็เหมือนกับคนนี้แหละจะมองจะมองแต่ภายนอกถ้าถอดรูปเมื่อไหร่นะจิตใจงดงามเหมือนเจ้างอ้อเขาที่รจนาเห็นว่าเจ้าเงาะมีรูปสิริงามอรูปลักรูปลัก รูปลักษณ์สวยงามรจนาก็เลยเอาพวงมาลัยให้เจ้าเงาะนี่ก็ได้เป็นแพรวากับันหน่อยก็ได้มีทาทายากชื่อนี่นี่นะครับ <c oughs> ะเดี๋ยวไปมุ่งเพื่อนปอกน้ำกันครับนี่นี่มันกระเด็นเข้าตาเนี่ยลูกพึ่งตื่นพี่น้องวันหยุดวันหยุดโรงเรียนตื่นสวยตื่นขึ้นมากกับแม่โซฮุ่นมันฉีดเลนเข้าตาดิอื้เลนเข้าตาอีหล่ะโธ่มันยีเดีนเข้าตาแม่อะไรงเนี่ยเอะแกเข้าเดียว เมือดำเมื่อดมัเสียบเดี๋ยเดี๋เดีเดี๋ดี๋ยเดียเอียเดี๋วเวเดี๋ยวเดวเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋เดี๋ยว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 ดจเดั๋บวเดี๋ยวเีเดี๋ยวเดอเดีดียเวเดี๋ยวี๋เวเเดเดดเดดเิดเดี๋ยวเดีดเดด่ มืองบ่อทอทานไดไปเฮ็ดการบ้านบ่อหลังบ้านย้่าเพิ่งเฮ็ดมือเฮ็ดมั่วงเฮ็ดม่วงได้เฮ็ดถึงมืดตัวๆโบถึงมืดตัวๆได้หรือเฮ็ดการบ้านเนาะไปไปไปเฮ็ดไปมาเดี๋ยวพ่อบอกเอาดินสอแลเขียนรูปครูไม่ได้ให้เอาสีนะเอาเอาดินสอเขียนมันกับโบเห็นนึ่งตัวห้อยปะ เอาดินสอเขียนก็เอาลูกเอาดินสอเขียนเร็วเอาทางไเขียนฮะเอาทางเรียมๆดิเอาทางนั้นตู้มันจะไม่เขียนออกได้ไงนะแค่ว่าปอกนี่แล้วแค่ว่าปอกอืมปอกปอกครับพี่น้องปอกกระเทียมเรียบร้อยมันแล้วนี่เห็นไหมฉีดาเอ้าโอ้ยเจ้าฟาดสีเจ้าฟาดสีปอกถ้าคลิปยุก ต่ำนิ่ o, งที่เฉยต้ไมเล่นจริงจ <to> ังกันยำสูงตาอๆยาเห็ดปออยาเห็ดปอใส่ใส่หอมใส่กระเทียมหลายๆมันจังหวานดีเนาะเวลาเขาคุยอย่างเงี้ยไม่ีบุญบ้างไฟด้ยฮะไม่มีบุญบ้างไฟบุญบ้างไฟฝนตกไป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 กางกับเป็น ตัตัตม้มตั้มเขาเหนียวคุยได้พี่น้องเด้อกินกับข้าวเจ้ากันเสียดฮะบอกว่าด้ไปบอเหมือนงานแล้วตัวไปกับเก็บตักเก็บหย่ากิน มุนค่อยๆหมุนค่อยๆเออไม่ต้องแน่นดอกเดี๋ยวแม่กวดหม,นมุนหมุนออกหมุนออกเก็ยึดกลบเลาสวอปแบบนี้นะเป็นหมนุนเลาดิเป็นเลาสีเพิ่น เดี๋ยวพ่อเล่าให้มาเดี๋ยวให้แม่ตำก่อน 1. 1> อ่าแพรว่ามาปรุงรสครับผมน้ำตาลหรืออยัง, <c oughs> ยยงเนี่ยเปิดคือยังเฉียบเถอะวะจ้าจ้าย,ยังเกาะโอ้เดี๋ยวพ่อไปเฮ็ดให้ นี่ใส่ผงมั่วใส่น้ำปลามืิอกี้เ<อ>พื่ว่าหยดน้ำปลาเจ้าจ้าบอว่าอะไรหัวเลยฮะเหนายัยงไงขำตุยจริงกับข้ามเขากับหนึ่งปลาคือยิ่งเสียบนี่ตอนปลาแดกก็ใส่เด้อแต่ว่าอันนี้บสูตรบโต้องใส่ตอนป,นอนนาปลาแดกใี่น้องใส่จะน้ำปลาเพราะมังกดใส่ถ้วยนันเองอ้อคุณตกอีกเหรอ ค้มเขาตุ่ยมึงเนาะตำเจ้าสี่ะสียบอีกแล้ว,ออวลลี่มือขนาดเหนนี่นอจะเออเออเออเดี๋ยวพอไปอีหล่าจะไปตากฝนะนะสบายเลยน,นอนนอนน โอเคครับผมล่องไปตำชิมนเมืองรับร่องเขเนี้ปุ๋เสบเสียหนึ่งกับหนึ่งไก่มือของคู่กันของคู่กันครับไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ